ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เกม MooMonster เตรียมขายไข่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับ whitelist ทั้ง 5,000 ID นะครับ ในการซื้อไข่พร้อมส่วนลดด้วย เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีซื้อและการโอนเหรียญ BUSD จาก Binance ไป Metamask นะครับ เพื่อที่ซื้อไข่เกม MooMonster นะครับ คลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปเชิญชวนลงทุนนะครับ จะซื้อขายอะไรก็ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับ เริ่มต้นเลย หลายคนทุกคนก็ต้องมี กระเป๋า Metamask อยู่แล้วนะครับ หากผู้เล่นใหม่ที่ เข้ามาทีหลังและยังไม่มีนะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลด Add-on นะครับ มาสมัครกับ Metamask แล้วก็สร้างกระเป๋าได้นะครับ โดยการที่เลือกมุมขวาเนี่ยนะครับ Extension ครับ แล้วก็ Manage Extension นะครับ แล้วก็ค้นหา Metamask แล้วก็ติดตั้งนะครับ นี้เราก็จะได้กระเป๋า Metamask มาแล้ว ก็แนะนำให้ ผูกกระเป๋า Metamask ของเราไว้กับ Hardware Wallet ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการ ถูกแฮ็กถูกโกงต่างๆ ที่มันเสริมความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเราก็จะมาที่เว็บไซต์ของ Binance นะครับ เข้าเว็บไซต์ Binance ได้เลย หรือใคร ไม่รู้จะเข้าตรงไหนก็สามารถ กดที่ใต้ลิงก์นะครับ เป็นลิงก์การเชิญเพื่อนของผมครับ กดเข้ามาสมัคร แล้วก็ใช้งานได้นะครับ เริ่มต้นที่เราจะซื้อเนี่ยครับ เราดูที่เมนู ซ้ายบนนะครับ Buy Crypto แล้วก็เลือกที่เมนู P2P Trading นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน ในส่วนของค่าเงินนะครับ ให้เป็น THB ด้วยนะครับ บางคนอาจจะมีหน้าตา เว็บเป็นหน้าตาเป็นแบบอื่นเนาะให้เราเปลี่ยนเป็น THB นะครับ เป็นสกุลเงินไทยบาท แล้วก็เลือกไปที่ BUSD นะครับ ที่เราจะซื้อ ก็จะมีลิสต์ของร้านต่างๆนะครับ มากมายแต่ละร้านก็จะมีเงื่อนไข ของแต่ละร้านนะครับ ซื้อขั้นต่ำ 50,000 บาท ขั้นต่ำ 30,000 บาท ขั้นต่ำ 10,000 บาท เราก็ดูในการเลือกเนี่ยครับ เราก็ดูราคาที่เราโอเคนะครับ แล้วก็ ออเดอร์เปอร์เซ็นต์ในการ สำเร็จเนี่ยครับ ที่เปอร์เซ็นต์สูงโอกาสที่เราจะโดนหลอกโดนโกงก็จะน้อยลงนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ร้าน ที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เลือก buy BUSD นะครับกดคลิกเลือกไปเลยครับก็ระบุจำนวนเงินอย่างเช่นเนี่ย เมื่อกี้ผมคลิกมาที่ 30,000 แล้วขั้นต่ำ 30,000 บาทเนี่ยครับ เราก็จะได้ เหรียญ BUSD เนี่ยอยู่890เหรียญโดยประมาณนะครับ แล้วเราก็กด buy BUSD เพื่อทำการซื้อขายได้เลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยซื้อไว้เรียบร้อยละผมก็ ไม่ได้กดให้ดูนะครับ พอเรากด buy เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะมีเงื่อนไขของแต่ละร้านนะครับโดยการ โอนเงินตามเลขบัญชีนะครับแล้วก็เขาก็จะโอนเหรียญให้เรานะครับ หลังจากที่เขาโอนเหรียญให้เราแล้วเนี่ยเหรียญจะไปอยู่ที่ไหนก็คือจะอยู่ในกระเป๋าตรงนี้ครับ มาที่ wallet นะครับ แล้วก็เลือกเมนู funding wallet นะครับ ผมซื้อละมาแล้ว ก็จะมีเหรียญ BUSD เข้ามาแล้วนะครับ หลังจากเราทำการซื้อขายแบบ P2P เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ย้ายเงินจากกระเป๋า Funding เนี่ยครับ มาที่กระเป๋า Fiat and Spot นะครับ เพื่อที่จะทำการโอน เงิน BUSD เนี่ยไปสู่กระเป๋า MetaMask นะครับ กด เลือกตรงจุดๆเนี่ยครับแล้วก็กด Transfer นะครับ เราเปลี่ยน from กลับกันจาก Funding to Fiat and Spot นะครับ เลือกเหรียญเป็น BUSD นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนครับผมใส่แม็กไปเลย กด Confirm ไป โอเคครับเหรียญจากกระเป๋าตรงนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ไปอยู่ที่กระเป๋า Fiat and Spot แล้วนะครับ กดเข้าไปดู โอเคมาแล้วครับ594ครับ ต่อไปเนี่ย เราก็จะทำการ โอนเหรียญครับจาก Binance ไปสู่กระเป๋า MetaMask นะครับเลือกที่เหรียญของเรานะครับ BUSD แล้วเลือก Withdraw นะครับ ก็จะมี ให้เรากรอก address นะครับ address นี่ก็คือ หมายเลขกระเป๋าของเรานะครับ วิธีง่ายๆก็คือกดมุมขวาบนนะครับตรงที่ on MetaMask เนี่ยนะครับ แล้วก็กด copy to clipboard ก็มากดวางตรงนี้นะครับ หากใครไม่มั่นใจว่าเลขถูกหรือเปล่าเนี่ยเราก็มาเช็คตรงนี้ได้ ในกระเป๋า MetaMask นะครับแล้วก็ View Account in Explorer นะครับ ก็จะมีเลขกระเป๋าเราแบบเต็มๆนะครับ เราสามารถ Copy จากตรงนี้ อีกทีนึงก็ได้ครับ แล้วก็มาใส่ ตรงนี้นะครับ ส่วน Network เนี่ยครับ เราก็จะเลือกเป็น BSC นะครับ หรือว่า BEP 20 นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยต้อง ดูให้ดีเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกไปที่เชนอื่นแล้วเนี่ยอย่าง ETH เนี่ยครับ มันจะมีค่าฟรี แล้วเราต้องโอนไปโอนมาหลายรอบเนาะอาจจะเสียเวลาในการแก้ไข แล้วก็ เสียค่าฟรีเพิ่มอีกได้นะครับ ถ้าเราโอนไปที่ BSC เนี่ยครับ ก็ค่าฟรีคือ0นะครับ ผมเลือก BSC นะครับ เขาก็จะมี pop up ขึ้นมาถามก่อนนะครับ โอเค yes ว่า เราระบุจำนวน เหรียญที่เราจะ โอนเข้าไปนะครับ ผมจะโอนไป 100 เหรียญก่อน เพราะว่า เผื่อไว้ดีกว่า 200 เหรียญ เพราะว่าเราจะซื้อไข่ได้ 2 ฟองนะครับ ฟองละ 49 เหรียญ 2 ฟองก็ประมาณ 100 เหรียญ นะครับ ผมจะโอนไป 200 เหรียญ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมลองทดสอบโอนไป 2-3 รอบแล้ว แต่ว่า เนื่องจากว่าเครือข่ายอาจจะมีคนใช้เยอะหรือว่าอะไรนะครับ ก็ทำให้เกิดการ reject ขึ้นมาก็ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าเนาะ พอเรา เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย กด withdraw เลยนะครับ ก็จะมี pop up ขึ้นมาถามเราอีกทีหนึ่งเพื่อให้เรา confirm ก็จะมีรายละเอียด สำหรับการโอนนะครับ กด continue ต่อได้เลย จะมีระบบ ความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง โดยการที่เรา มีรหัสส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลของเรานะครับเดี๋ยวผมกด get code ก่อน รหัสก็จะส่งมาที่โทรศัพท์ของเรา ก็นำตัวเลขมากรอกนะครับ แล้วก็ อีเมลนะครับ ส่งรหัสไปที่อีเมล จะมีรหัสต้องใส่รหัส2ชั้นเลยนะ อีเมล มาละ กด submit ได้เลยครับ ของผมเนี่ยจะเชื่อมกับกระเป๋า Hardware Wallet นะครับ ก็จะมี ป้องกันความปลอดภัยเนาะก็จะถามอีกรอบนึง เราก็ต้องมากดยืนยันที่กระเป๋า Hardware Wallet นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เลือก complete นะครับ มี pop up ขึ้นมา ก็จะใช้เวลา อยู่สักพักหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณ 5-10 นาทีน่าจะประมาณนี้ โอเค พอเรากด confirm เรียบร้อย ก็จะ มีกระบวนการเนาะกำลัง ประมวลผลอยู่ เราจะใช้เวลารอตรงนี้นะครับ อีกสักพักก็เหรียญก็จะเข้ามาสู่กระเป๋า MetaMask ของเรานะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยโอนเข้ามาแล้วก็ยังไม่มี เหรียญโทเค็นนะครับ อยู่ BUSD หรือว่า เหรียญอื่นๆนะครับ เราสามารถ เข้าไปเพิ่มเข้าไป add token เพิ่มได้นะครับ ตรง import token เนี่ยนะครับ แล้วก็เอา address token contract address เนี่ยมาใส่เพื่อเพิ่มเหรียญเข้าไปนะครับ จะมีลิงก์ จะมีเว็บ นี่ครับ เพื่อสแกนนะครับ ก็จะมี address ของแต่ละเหรียญเนาะ เลือกค้นหา ข้างบนนะครับ เลือกเป็น BUSD นะครับ นี่นะครับ Binance USD นะครับ หรือว่า BUSD นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ มาแล้วก็จะมีตรง Contact นะครับ ด้านขวานะครับ เป็น address ของ token USD นะครับ กด copy นะครับ แล้วก็ เอามาใส่ตรง import token นะครับ ของกระเป๋า MetaMask ของเรานะครับ เพิ่ม address แล้วก็ กด ยืนยันไปเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้กด add ไปเลย เพราะว่าของผมเนี่ย add มี add เหรียญนี้ไว้แล้วนะครับ ก็เลย ก็แจ้งว่ามีแล้ว เหรียญอื่นๆเราก็สามารถค้นหาแล้วก็มา add ได้นะครับ รอสักครู่พอเหรียญเข้าแล้วก็ จะมีเหรียญ BUSD เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็เตรียมตัว ไปซื้อไข่กันได้เลยนะครับ สำหรับเกมหมูเนี่ย เกมหมูมอนสเตอร์เนี่ยเปิดขายไข่รอบแรกสำหรับ whitelist เนี่ย จะสามารถซื้อไข่ได้วันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่ม เวลาของประเทศไทยนะครับ ก็ ยังไงใครมีปัญหาหรือว่าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถ คอมเมนต์ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมา อัปเดตข้อมูลข่าวสารของเกม MooMonster ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม